คนละครึ่ง plus รัฐให้เราอีกครึ่งเพิ่มอีก5 plus รัฐจัดให้จนอึ้งคนละหนึ่งนะรัฐจะให้อีกหนึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่ง plus
อยากกินอยากช็อปไม่ต้องกลัวแพงเพราะรัฐช่วยแบ่งให้เราครึ่งหนึ่งเขาให้วันละ200ส่วนใครใช้น้อยเขาก็ไม่ว่าร้านน้าร้านป้าเงินธงฟ้าแผงลอยแผงจมลูกชิ้นกลมกลมไม่ว่าจะเป็นลูกอมหรือว่าจะเป็นยาดมจัดให้คมคมคนละครึ่งคนละครึ่ง
อัน1 2 3ถ้าใครพร้อมแล้วฟังให้ดีๆร้านค้าทั่วไปเตรียมลงทะเบียนในวันที่ 15 ตุลา68 บุคคลทั่วไปจะต้องทำยังไงก็ต้องลงทะเบียนผ่านแอปเป่าตังภายในวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568
ใช้ได้เมื่อไหร่
29 ตุลา 2568
จนถึงวันไหนอ่ะ
31 ธันวา 2568
แล้วใช้ยังไง
ผ่าน G Wallet แอปเป่าตัง
มีให้ใช่ไหม
วันละ200
โอเครู้เรื่อง
จ้า
คนละครึ่งไม่เหมือนเดิมเพิ่มเติมจากภาครัฐ
คนละครึ่งที่ไม่เหมือนเดิมเพิ่มเติมอีก5 plus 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 ชอบกินเที่ยวเพลินจากคนละครึ่ง plus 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 คุ้มมากกว่าเดิมจากคนละครึ่ง plus คนละครึ่ง plus รัฐให้เราอีกครึ่งเพิ่มอีก5 plus รัฐจัดให้จนอึ้งคนละหนึ่งนะรัฐจะให้อีกหนึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่ง plus คนละครึ่ง plus รัฐให้เราอีกครึ่งเพิ่มอีก5 plus รัฐจัดให้จนอึ้งคนละหนึ่งนะรัฐจะให้อีกหนึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่ง plus
คนละครึ่ง plus รัฐจัดให้อีกครึ่งวันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะของการเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง plus ในกลุ่มประชาชนเรียกว่าก็คึกคักไม่แพ้เมื่อวานนี้ที่เปิดให้ลงทะเบียนเป็นวันแรกแต่ที่กลายเป็นการพูดคุยในวงสนทนาทุกวงเลยก็คือหลังจากที่เมื่อเช้านะคะกระทรวงการคลังมีการเปิดสิทธิ์ที่ยังคงเหลืออยู่ประมาณ 495,000 สิทธิ์ก็เต็มเรียบร้อยแล้วภายในเวลา 7:25 น.เมื่อเช้านี้อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับคนที่พลาดหวังก็ยังคงมีโอกาสเพราะว่าทางกระทรวงการคลังจะมีการตรวจสอบสิทธิ์คงเหลืออีกและเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนไปจนกว่าจะครบวงเงินงบประมาณของโครงการค่ะ ทางด้านของนายวินิตวิเศษสุวรรณภูมิผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผยนะคะความคืบหน้าของโครงการคนละครึ่ง plus ในวันที่ 2 ว่าภายหลังจากที่กระทรวงการคลังมีการนำข้อมูลของผู้ลงทะเบียนที่ลงทะเบียนไปเมื่อวานนี้เป็นวันแรกไปตรวจสอบคุณสมบัติกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็คำนวณวงเงินสิทธิ์ของผู้ที่ได้รับสิทธิ์แต่ละรายก็พบว่า มีจำนวนสิทธิ์ที่คงเหลือนะคะอยู่ที่ 495,855 สิทธิ์ทางกระทรวงการคลังก็นำสิทธิ์เหล่านี้มาเปิดให้ประชาชนผู้ที่สนใจได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในวันนี้ก็คือเวลาเดิมค่ะเปิด 6 นาฬิกาเมื่อเช้านี้มีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการนะคะแล้วก็ลงทะเบียนครบตามจำนวนสิทธิ์เมื่อเวลา 7:25 น.เป็นที่เรียบร้อย โดยทางกระทรวงการคลังก็จะมีการนำข้อมูลของผู้ลงทะเบียนใหม่ในแต่ละวันนั้นไปตรวจสอบคุณสมบัติซ้ำอีกครั้ง หากมีกรณีของผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติหรือว่าวงเงินสิทธินั้นยังคงเหลือ ก็จะนำวงเงินที่ยังคงเหลือนั้นมาเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ในวันต่อไป จึงขอเชิญชวนประชาชนนะคะ ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ สามารถตรวจสอบสิทธิ์คงเหลือได้จากหน้าแรกของเว็บไซต์ www.konlakhruengplus.com แล้วก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ จนถึงวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกาหรือจนกว่าจะครบวงเงินงบประมาณของโครงการค่ะ
ไปดูฝั่งของร้านค้ากันบ้างนะคะสำหรับการลงทะเบียนผู้ประกอบการร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ข้อมูลสะสมวันอังคารที่ 21 ตุลาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกาพบว่ามีร้านค้าที่ลงทะเบียนสำเร็จแล้วอยู่ที่ 279,746 ร้านค้า แบ่งเป็นร้านค้ารายเดิมค่ะอยู่ที่ประมาณ 89,127 ร้านค้า ร้านค้าใหม่ 190,619 ร้านค้าส่วนร้านค้าที่อยู่ขั้นตอนการสมัครนะคะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบแสนค่ะก็คือประมาณ 91,000 กว่าร้านค้า ทางนี้ผู้ประกอบการร้านค้าที่สนใจและมีคุณสมบัติเป็นไปตามเงื่อนไข สามารถทยอยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากโครงการจะเปิดให้เริ่มสแกนรับเงินจากประชาชนได้จริง วันที่ 29 ตุลาคมนี้ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมและร้านค้ายังสามารถลงทะเบียนได้จนกว่ากระทรวงการคลังจะปิดรับสมัครร้านค้าในวันที่ 19 ธันวาคมค่ะ
ส่วนทางด้านภาคเอกชนนะคะนายเกรียงไกรเทียนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็มองว่าโครงการคนละครึ่ง plus ที่มีผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ 20 ล้านคนและมีร้านค้าเข้าร่วมโครงการมากถึง 2-3 แสนรายส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบการรายใหม่ก็ถือว่าเป็นบทบาทสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศแม้จะมีข้อกังวลเรื่องการสวมสิทธิ์นำสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาค้าขายในประเทศก็มองว่าผลกระทบดังกล่าวนั้นเป็นเพียง 20% เท่านั้นขณะที่อีก 80% ของโครงการก็ยังช่วยให้เศรษฐกิจไทยนั้นขับเคลื่อนได้จริงแต่เพื่อเป็นการแก้ปัญหาระยะยาวนะคะทางสอท.ก็เสนอให้ขึ้นทะเบียนสินค้าไทยให้เป็น Made in Thailand ควบคู่ไปกับการเพิ่มสัดส่วนการจัดซื้อจัดจ้างในประเทศให้ถึง 30-50% เพื่อให้เงินหมุนเวียนในระบบมากขึ้นและเป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้ผู้ประกอบการไทยด้วย นอกจากนี้ก็เสนอให้โครงการคนละครึ่ง plus เฟส 2 นะคะให้เปิดโอกาสให้ทางภาคเอกชนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนสินค้าไทยโดยขอให้ทางกระทรวงพิจารณาให้กระทรวงการคลังเนี่ยพิจารณามาตรการลดหย่อนภาษีปลายปีสำหรับองค์กรที่อุดหนุนสินค้า Made in Thailand เป็นการจูงใจให้เกิดการใช้จ่ายในประเทศอย่างต่อเนื่องค่ะ
นะซึ่งทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐขอ ให้เพิ่ม KPI นะขึ้นให้ได้ 30% แล้วไปถึง 50% เนี่ยก็จะมีเงินหลายแสนล้านที่หมุนเวียนไม่ใช่รอบเดียวจะหมุนได้หลายรอบแล้วก็จะเกิดการจ้างงานจริงสร้างความเข้มแข็งให้กับ SME ของเราจริงโดยไม่ต้องมีภาระทางการคลังเพราะเป็นงบปกติอยู่แล้วแล้วขยายเฟสที่2ไปสู่ให้ภาคเอกชนมาช่วยซื้อภายใต้ Made in Thailand ซึ่งตรงนี้ก็จะให้ทางกระทรวงการคลังพิจารณาการลดหย่อนภาษีปลายปีสำหรับผู้ที่ช่วยอุดหนุนสินค้าเหล่านี้